เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชาว YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลยสวยเลือกขายนะครับคันนี้เป็น Mitsubishi นะครับ Mitsu ecar ปี 96 ครับ เครื่อง 1.5 เกียร์ออโต้ด้วย ภาษีไม่ขาดเล่มครบ กับราคาเพียง 26,000 บาทนั่นเอง รถสวยๆ คุ้มๆครับ 26,000 บาท ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ครับ ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน ขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางไกลค่ำๆกลางคืนก็ปลอดภัยหายห่วง เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์ต้องเช็คนิดหน่อยครับ แต่ยังเย็นนะครับ แต่ยังเย็นแต่อาจจะต้องเช็คนิดหน่อยครับสำหรับแอร์ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ 26,000 บาท คุ้มๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ห้องเครื่องสวยสะอาดเลยทีเดียว ตะเข็บซ้ายขวาคันหน้าเดิมบ้าง ไม่มีรอยชนหนัก พิกัดดูรถอยู่หนองม่วงลพบุรี เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อย สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ